แอม
สวัสดีค่ะ กินข้าวกับต้มเล้ง ต้มเล้งจ้ะ
FC เอามาฝากจ้า
โอ้ยแม่หลอดสวัสดีจ้า
นี่ไงนี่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 
แม่พี่ทราย FC เอามาฝาก
นี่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 
เออ
ถ้าใบนี้มันจีบข้างจะสวยไหม มันอิงเอาใบนี้มาเบิ่งกันนะ เออ ถ้ามันจีบข้าง จะสวยกว่าไหม
เก็บทรง
เนี่ย
ได้กระเป๋าเงินใหม่
มันจะดูโอไหม
กระเป๋ายังไม่ใหญ่ อยู่ท้ายรถเอามาอยู่ ท้ายรถ เดี๋ยวให้คน
ถามพี่ทราย
ใส่เต้นอยู่ใส่
ถามคนเอามาเลย
เออเดี๋ยวไม่เอาไป ไม่เอาไปแล้ว พี่ชาย ยังหล่นตะกร้า
แต่พ่อ
พร้อมนี่ยัง
กินเหมือนกันกับแกงแตงไทยอะไร
แต่งไทยแต่งไทย แต่งไทยแต่งไทย
มีแบบเป็นกระเป๋าอะไร
แต่งไทยกินแต่งไทยเลยแหละ
กระเป๋าอะไรนะเขาเรียกกระเป๋าอะไรนะพี่หมอน
กินแต่งไทยเลยเนี่ย
กระเป๋าอะไรนะเขาเรียกอะไร
กินข้าวไป
โอ้ย อีหลามันเอาสีน้ำหอม ไอ้ใช่ผมบอ
เปลี่ยนแต่ง เป็นใจเลยพี่ชาย
แม่กินแฮนบอกกินแต่งไทยบอ
เหรอ ชั่วโมง20 นาทีเหยียบ150
เดี๋ยวแม่จ๋าถ่ายก่อน ถ่ายที่ไหนถ่ายที่ไหน
ตรงนี้ก็ได้สบายสบาย
สวยไหมคะ ชอบ ได้ handmade เลย
ได้แล้ว
ไปก็อยากบอกคือเจ้าอยู่แต่ว่าก็บ่กล้าบอก นี่ครับเพิ่นเปิดบ้านอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นครับ นี่ครับเพิ่นเปิดบ้านอยู่ครับ
เปิดบ้านให้แล้วพี่น้อง ไม่ได้ขอได้ครับเปิดให้ผมเลยครับ
เปิดบ้านแล้ว
เปิดบอกโอ้เปิดเปิดอยู่แล้ว
ขายของแล้ว
นี่ครับ
เอาให้ฉัน เอาให้ฉันมันก็จะเป็นหลักการรักษาโดยตรง
กระเป๋าสารค่ะกระเป๋าสาร
บ่เหมาะกับเธอ เธอต้องเป็นยามพระ
ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าตัวตกแต่ง จะเป็นสไตล์ใช่ จะเป็นแบบของเรา
แล้วก็เรามาตก
ใช่ค่ะจะซื้อแค่เป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่มันเป็นสายมุกอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวไม่ยังแบบ อ้าว
กลับแล้วเด้บัดนี้ไปจะกลับ
เดินทางปลอดภัย
เอ้า ขับรถไหวไหมน่ะ สายตาขับช้าๆหน่อยนะ มันไม่ไกลหรอก
160ตอนมา150ตอนกลับ160กลับแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ปืนกระแบะไปให้แม่ก็ได้ตัว
ตะกร้า
เดี๋ยวเฝ้า กันนั่นแหละ294มือนะลูก ก็ได้นอนละตี้มื้อนี้
เอาตุ๊กตาน่ารักเท่
ไม่ได้ อยากเอากระเจ้าคอแม่ คูปรับไปเลยแม่
ไอ้กุ้ง
ฮะ
ตียุ้งให้มันยิงแน่
จะเอาใบล้านเรือใบเผา นี่แม่
แม่ฮะไปยิงปืนดีกว่าไหม
โอ้ย
ตุ๊กตาเมีย
ไปใช้แล้ว
มาจากไหน แม่บี
แต่งหน้าเสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ นี่เจ้าของ
อ๋อ วันนี้เรา
เหมือนจะไม่แต่งอะไรเลย ไม่น่าเชื่อว่าเสร็จแล้ว
อุ้ยถึงนมเจ้าของ
อยากตบช่างแต่งหน้าจังเลย
เรื่องเลยสุดนะคะพี่กี้หลอกว่า
<laughs> พี่เอ็งจีหล่อมาก
โอ้เจ็บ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 
เจ้าสิเป็นเมียข่อยบ่วางสิ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ป้าเจ็บลูกป้าเจ็บ
เดี๋ยวโกรธอะไรกันหรือเปล่า
มีคนจะมาบอกเมียจ้ะออกบ้านหา
มันเจ็บโอ้โอ้
บ่ไกลตัวจะนี่
โอ้โอ้
ไกลตื่นด้วยจ้ะเมื่ออื่นให้สิ
บ่ไก่บอล120 118โลหนึ่ง
294 โล
แสดงว่าอันนี้ไม่เคยหักตัวเอง
เออเขาหักดี
โอ้ยนิ้วน้อยๆดิ
โลฮัลโหลฮัลโหล
น้อยๆมันหักดีเลย หักตัวนิ้วเลย ตั้งชื่อนิ้วเลย ตั้งชื่อนิ้วเลย
มืออื่นกันบ่
เพิ่นมาคือรอเถอะ ในไลฟ์สดเขาเจ้าคอมเมนต์มาคือรอเถอะ
รอ
เออ
รอปานนี้ก็ยังไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอาทั้งหมดแล้วเอาทั้งหมด ก็กินผู้เดียว เราโง่
เดี๋ยวคาราเอามันขึ้นมาเป็นสักลงได้แบบนี้นะ
สวัสดีค่ะ นี่อยากจะมีใครบ้างนะ
ทางเกาหลีแล้วบอก
ยังไม่เหมือน
ได้บันได
แก้มยังไม่ป่อง แก้มป่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณอามาเดียวเด้อ
ตอนนี้ยังจับเกียบ
บัวบ่มาเค้ก แต่เคยซื้อมาสาม
ว่ามันยังจับเกียบตอนนี้เป็นไงครับ ว่ามันยุ่งเลยเนี่ย
เหมือนไหมอ่ะ